สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวอสกหทุกท่านเลย สวัสดีในยามบ่ายนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของอสกห วันนี้ขออนุญาตที่จะมาอัปเดตข่าวสารความคืบหน้านะคะ ตอนนี้หลายๆคนก็ยังคงสนใจนะ ถึงแม้ว่าเราจะมีข่าวสารเยอะแยะมากมาย ที่ ทำให้รับฟังกันไม่หวาดไม่ไหวเลยเนาะ แม้กระทั่งคนรายงานข่าวเนี่ยยังเลือกข่าวไม่ถูกเลย ซึ่งตอนนี้ก็คงจะขอมาอัปเดตในข่าวของคุณพอลก่อนละกัน เพราะว่ามันมีข่าวสารเพิ่มเติมขึ้นมา ทำให้หลายๆคนอาจจะตกใจด้วยนะคะว่า เอ๊ะ ตกลงแล้วเราจะต้องไปเอาเรื่องของใคร เพราะว่าณตอนนี้เนี่ย คนที่ออกมาให้ข่าว ก็มีแนวโน้มว่าจะถูกเข้าปิ้งไปด้วยนะคะ อย่างเช่นคุณลูกตาลโหนกระแส หรือว่าคุณกบไมโคร ซึ่ง ทุกคนล้วนแล้วแต่เล่นบทเป็นผู้ถูกกระทำ แต่ว่าสโลแกนของบอสพอลก็คือจะไม่ทิ้งใครเอาไว้ด้านหลัง ดังนั้นหลังจากที่ตัวเองนั้นเข้าปิ้งแล้ว งั้นพวกมึงก็อย่ารอด ต้องไปดูกันนะคะว่าจะโดนหรือไม่ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไร ระหว่างคุณกบไมโครกับคุณลูกตาล ซึ่งหลายๆคนก็คงจะชื่นชอบนะ หลังจากที่ไปออกที่รายการโหนกระแส แล้วจากรูปนะจากข่าวในอดีตก็คือเคยเป็นแอร์มาก่อน ก่อนที่จะแขวนปีกนางฟ้าแล้วก็เข้าสู่วงการธุรกิจ ไม่ได้เห็นรูปของเขาแล้วน่ารักมากเลยนะ เป็นคนที่หน้าตาดีมาก แต่โอเคอย่างไรก็ตามนะคะ เดี๋ยวเราไปตามดูข่าวกัน แล้วก็เพื่อนๆนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับมี่ด้วยจ้า มีข่าวออกมานะคะ ทนายความบอสพอลได้เตรียมที่จะเปลี่ยนสถานะ ห้าแม่ข่ายของ The Icon จากผู้เสียหายจากผู้ถูกกระทำกลายมาเป็นผู้ต้องหาร่วมด้วย ไม่ใช่เป็นเพียงแค่การข่มขู่แต่มีการยื่นประกันในสัปดาห์หน้า อันนี้ขออ้างอิงจากแหล่งข่าวของเว็บไซต์สนุกนะคะ ในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม นายวิทูลเก่งงาน ทนายความของนายวรัตพลหรือว่าบอสพอลได้เปิดเผยหลังจากที่ได้ไปเยี่ยมบอสพอล ภายในเรือนจำพิเศษกรุงเทพว่า ตนได้เข้าไปอัปเดตสถานการณ์ภายนอกให้กับบอสพอลได้ฟังว่าขณะนี้มีการโอนสำนวนไปให้กับ ดี เอส ไอ แต่การสอบสวนนั้นยังคงเป็นของตำรวจปคบ.
ทำให้หลังจากนี้การยื่นเอกสารต่างๆต้องเข้าไปยื่นโดยตรงที่ ดี เอส ไอ เป็นหลักพร้อมกับอธิบายถึงผลเสียและผลดีว่าไม่ดีขึ้นและก็ไม่ได้แย่ลง แต่ ดี เอส ไอ ก็ดีนะ เพราะว่าถือว่ามีประสบการณ์ที่ได้ทำในคดีแนวนี้ น่าจะแยกออกว่าอะไรเป็นการฉ้อโกงต่อประชาชนและอะไรที่ไม่ใช่การฉ้อโกงต่อประชาชน สำหรับการพูดคุยกับบอสพอลในวันนี้ก็คือเรื่องของการเตรียมที่จะแจ้งความดำเนินคดีกับห้าแม่ข่าย ที่มีลูกทีมและถือว่าได้กำไรจากบริษัทไปเป็นจำนวนมาก แต่กลับมาอ้างว่าตนเองนั้นเป็นผู้เสียหาย ทั้งที่เป็นคนไปชักชวนหาคนมาเปิดบินโดยที่ว่าไม่ได้ประเมินถึงความสามารถในการขายของตนเอง ซึ่งตนก็จะดำเนินการเปลี่ยนสถานะทั้งห้าแม่ข่ายนี้จากผู้เสียหาย กลายมาเป็นผู้ต้องหาร่วมโดยจะยื่นเรื่องให้กับ ดี เอส ไอ ในวันพรุ่งนี้ พร้อมกับยืนยันว่านี่ไม่ใช่เทคนิคทางด้านกฎหมายอย่างแน่นอน และก็ไม่ได้เป็นการข่มขู่พยาน ส่วนอีกกว่า สองพัน คนอยู่ในระหว่างการคัดกรอง เพื่อดำเนินคดีด้วยเช่นกัน ทั้งนี้ทนายวิทูลได้ยืนยันว่าตนจะดำเนินการเรื่องของการประกันตัวบอสพอลภายในสัปดาห์หน้า เดือนพฤศจิกายน ซึ่งก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมาย เพียงแต่ขอประกันตัวให้กับลูกความออกมาสู้คดีเท่านั้น ส่วนสามบอสดาราและคนอื่นๆขอเปลี่ยนสถานะจากผู้เสียหายมาเป็นผู้ต้องหาร่วมกัน เบื้องต้นมีนายธินภัทรหรือว่าฮัท นางสาวชนทิชาหรือว่าลูกตาลโหนกระแส นายไกรภพจันดีหรือกบไมโคร นางสาวหนึ่งฟ้าและนางสาวอโนไทยรวมห้าคน โดยจะมีการยื่นหนังสือไปที่กรมสอบสวนคดีพิเศษในวันพรุ่งนี้ ตนไม่ทราบว่าทางทนายความนั้นจะยื่นประกันตัวหรือไม่ ส่วนภาพที่อยู่บนหน้าจอนะคะ ก็คือคุณลูกตาลที่ได้ไปออกในรายการโหนกระแส ถือได้ว่าเป็นคนที่มีหน้าตาสะสวยมากๆเลย แล้วก็ตั้งแต่ไปออกรายการโหนกระแสก็มีคนชื่นชม มีคนให้กำลังใจกันอย่างมากมาย ส่วนทางด้านโซเชียลนะคะ มีคนติดตามใน ไอ จี มากถึง หนึ่งจุดเจ็ด หมื่นคน เอาเป็นว่าหลายๆคนก็คงจะรู้จักกันไปแล้วนะคะ คุณลูกตาลเป็นอดีตแม่ข่ายธุรกิจนี้ ซึ่งปัจจุบันนี้เลิกทำไปแล้วนะ แต่ก็ได้ออกมาเล่าถึงเหตุการณ์ แล้วก็มาร่วมเปิดโปงบอสพอลด้วยในรายการ แต่ประชาชนส่วนใหญ่ก็หลุดโฟกัสนะคะ เพราะว่าคุณลูกตาลนั้นมีความสวยสะดุดตา ทำให้ผู้คนก็อยากรู้จักนะคะว่าผู้หญิงคนนี้คือใคร ผู้หญิงคนนี้นะคะลูกตาลชนทิชา ทรัพย์เพิ่มเสถียรเป็นอดีตแอร์สาวสายการบินดัง ภาพจำสุดท้ายในฐานะนางฟ้าเธอเป็นแอร์โฮสเตสของทางสายการบินเอมิเรตส์นะคะก่อนที่จะตัดสินใจอำลาแขวนปีก แล้วก็หันมาทำอาชีพอิสระตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เป็นต้นมา ดังนั้นในวันนี้นะคะที่มีข่าวออกมาว่า บอสพอลก็จะไม่ปล่อยให้คุณลูกตาลได้ ลอยนวลก็คือจะผันให้จากอดีตผู้ร่วมธุรกิจกลายมาเป็นผู้ต้องหาด้วย โอ้โห นี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะ มันจะสามารถทำได้หรือเปล่า เพราะว่า ปัจจุบันนี้เขาก็เลิกทำไปแล้ว แต่เราก็ไม่รู้ในข้อกฎหมายนะ แต่ว่าณวันนี้บอสพอลนะคะได้ฝากทางคุณวิทูล ทางทนายวิทูลออกมาว่า พวกนี้คือเหล่าตัวตึงที่จะได้รับการเปลี่ยนสถานะเป็นผู้ต้องหาร่วมกัน จะได้ไปทัวร์ฮ่องกงพร้อมกัน ทั้งนี้ตัวคุณกบนะคะเคยได้ให้สัมภาษณ์ไว้ในวันที่ สิบห้า ตุลาคมว่าตัวเองนั้นก็เป็นเหยื่อ แล้วก่อนหน้านี้ทาง The Icon ก็เคยมีปัญหามานานแล้วนะคะ เพียงแต่ว่า คนที่ออกมาพูดถึง The Icon นั้นก็จะโดนฟ้องร้อง ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ในชั้นศาล ยังยังมีการดำเนินการอยู่ ทางคุณกบเนี่ยได้ตัดสินใจที่จะออกมา ให้ข้อมูลด้วย เพราะว่ามองว่าตัวเองนั้นเป็นเหยื่อคนหนึ่ง โดยตนนั้นเสียหายไปร่วม สอง ล้านบาท มีลูกทีมทั้งหมด แปด คน แล้วก็หลังจากที่ตัวเองได้มาเข้าร่วมนะคะประมาณปีเศษก็มีคลิปที่หลุดออกมาตอนที่ขึ้นเวทีด้วยตนได้เข้าร่วม ตอนนั้นประมาณ สี่ห้า เดือน สาเหตุที่เข้าร่วมเพราะว่ามีความเชื่อมั่นในตัวเลขผลประกอบการของบริษัทที่มียอดขายถึง สี่พัน กว่าล้านบาท ภายในระยะเวลาไม่กี่ปี ซึ่งตนมาทำธุรกิจออนไลน์ยืนยันว่าตอนที่ขึ้นเวทีนั้นไม่ได้รับเงินค่ารับจ้าง โดยในบริษัทเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นการแบ่งปัน ส่วนกรณีที่มีภาพว่าตนไปท่องเที่ยวทริปฝรั่งเศสนั้นเป็นทริปโปรโมชั่นสำหรับ สิบ dealer ซึ่งตนเองได้เปิดไว้ ห้า ภรรยาอีก สอง และคนในบ้านอีก สาม dealer รวมทั้งสิ้นมูลค่ากว่า สอง ล้านบาท เมื่อถามว่าเปิด สิบ dealer แล้วได้กำไรบ้างหรือไม่ นายไกลภพได้กล่าวว่าช่วงแรกก็พอขายได้นะ ส่วนช่วงหลังนั้นขายไม่ได้เลย ขายได้เฉพาะกับคนที่รู้จัก สุดท้ายแล้วพอสินค้าใกล้หมดอายุก็เริ่มลดราคา แล้วก็นำไปสู่การแจกจ่ายกับคนรู้จักรวมทั้งไปถวายพระด้วย ยอมรับว่าตนเองนั้นก็เป็นแม่ทีมโดยอยู่ในบริษัทดังกล่าวรวมทั้งสิ้นประมาณหนึ่งปีเศษๆตอนที่ตนทำนั้นไม่มีคำว่าแม่ทีมด้วยซ้ำรู้จักเพียงแค่ว่าเป็นธุรกิจแบบแฟรนไชส์แล้วก็หลังจากที่เข้ามาร่วมทำธุรกิจนี้ก็ได้มีคนที่รักตนนั้นมาร่วมเปิดเป็นทั้งหมดแปด dealer มีในลักษณะของการทำงานไม่เถียงไม่ถามก้มหน้าก้มตาทำตามอย่างเดียวเมื่อมีคำสั่งออกมาเราก็ต้องทำตามที่เขาสั่ง สาเหตุที่ออกจากธุรกิจนี้เพราะว่าทั้งแปดคนที่ตามตนมานั้นไม่สามารถขายของได้เลยทั้งที่พยายามทุกวิถีทางแล้ว จึงรู้สึกว่ามันผิดปกติก็เลยออกมาพอออกมากลับไปศึกษาดูปรากฏว่า ทำไมมันดูแปลกๆมันไม่ชอบมาพากลจึงได้รู้ว่าเป็นธุรกิจแชร์ลูกโซ่พร้อมกับแจ้งว่าถ้าตนรู้ก่อนหน้านี้ก็คงไม่มีใครที่จะอยากเข้ามาสู่วงจรการทำธุรกิจแบบแชร์ลูกโซ่ นี่ก็คือการปฏิเสธของคุณกบไมโครส่วนของทางคุณลูกตาลนี่ไม่ได้ไปฟังนะคะว่าเพราะสาเหตุอะไรเขาถึงได้ตีจากทางดิไอคอนแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยก็คือคุณลูกตาลก็ไม่ได้อยู่ในวงจรของดิไอคอนแล้วแต่ว่า บอสพอลนั้นก็ไม่ปล่อยให้ใครได้ลอยนวลก็ยังมีการสั่งการคุณวิทูลออกมาเลยว่าห้าคนตัวตึงนี้ไปจัดการซะไปเอามาเข้าเป็นผู้ต้องหาร่วมด้วย แต่ว่าทางทนายเดชาเขาก็ได้พูดในประเด็นนี้เหมือนกันนะคะว่า งานนี้รอดยากอยู่แล้วติดคุกเป็นแสนปีอย่างแน่นอนอย่างบอสพอลเนี่ยทำมาเป็นปากเก่งในการสั่งการออกมาอย่างงู้นอย่างนี้จะขอประกันตัวอะไรอย่างไรแต่ทางในมุมมองของทนายเดชาเขามองว่ายังไงก็ไม่ได้รับการประกันตัวอยู่แล้วเพราะว่ามันมีโทษสูงยังไงก็คงจะยาวไปเลยแต่ว่ามี่จำได้นะว่าในเคสของแม่ชะม้อยหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยส่วนใหญ่คุณก็รู้อยู่นะคะว่ามาตรฐานในประเทศไทยคุณจะบอกว่าแสนปีแต่จริงๆแล้วก็ติดไม่กี่ปีหรอกอาจจะติดเพียงแค่สิบปีแล้วก็ออกมาก็สบายๆนะคะเพราะว่าทรัพย์สินที่อยู่ข้างนอกเนี่ยมันมหาศาลจริงๆดังนั้นก็อาจจะได้เสวยสุขในหลังจากนี้ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนสถานที่นอนเพื่อนๆล่ะคะคิดว่าบอสพอลจะได้รับการประกันตัวหรือไม่ แล้วก็คุณกบไมโครหรือว่าคุณลูกตาลโหนกระแสนั้นจะเข้าปิ้งไปด้วยหรือเปล่า ได้รับฟังข่าวสารแล้วอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ